อันดับแรกเทน้ำ 1.5 ลิตรลงในหม้อ ตามด้วยอัญชันปลอดสารพิษจำนวน 10 ดอก ใส่ลงไปในหม้อเลยครับ แล้วเราก็เพิ่มความหอมหวานด้วยใบเตย ตัดลงไปในหม้อให้หมดเลยเช่นกันครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างภายในหม้อเสร็จ เราก็ทำการเปิดแก๊สครับ เปิดไฟกลางๆ ทำการปิดหม้อรอให้น้ำเดือด เมื่อน้ำเดือดก็ทำการคนให้เข้ากัน และทำการปิดไฟ และที่สำคัญอย่าลืมเตรียมเหยือก และที่กรองเศษอาหารด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการจิบชา เราคงไม่ต้องมาบรรยายกันแล้วนะครับ จิบชาร้อนๆ อากาศหนาวๆ ฟินเวอร์ และก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนอัญชันตากแห้ง อัญชันออร์แกนิกปลอดสารพิษกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์